นะคะ เอ้ย แจ็คว่ะ เมื่อวานก็เจอแจ็ค ปะไม่ใช่เมื่อวานนี่ วันก่อนนู่น วันอัปมงคล ใช่ เจอแจ็คแล้วแบบ เราพังอะเราเลยนานาดเลยนะหรือเมื่อวานวะ วันไหนก็ไม่รู้ เมื่อวาน
เมื่อวาน
อ๋อเหรอ เออ เมื่อวาน เมื่อวานน่าจะเป็น น่าจะเป็นตาที่แพ้ตาเดียวของเมื่อวานนะ เออ ที่เจอแจ็ค อืม น่าจะใช่ เออ ก็ถล่มพวกเราฉ่ำเลยนะคะมาดูกันว่าแจ็คคนนี้เนี่ย จะเล่น skin ที่ collab กับอะไรอ่ะ มันคือ collab อะไรอ่ะ คือฉัน ฉันเคยมีอนิเมะนี้ใน list นะ ตอน ตอนที่ติดอนิเมะตอน <laughs> มหนึ่งมสองคือ เคยมี list อนิเมะนี้ว่าจะดูแต่สุดท้ายก็ไม่ดูนะคะ ลืม มันชื่ออนิเมะอะไรไม่รู้ที่มันขึ้นลิฟต์ไปแล้วมันก็จะมีการคิวคิวกันนิดนึง เออ อุ๊ยทำไมหัวใจฉันเต้นอ่ะ อุ๊ย หายไปแล้ว อุ๊ย รู้สึกใจไม่ค่อยดีนะคะ เออ เยม่าอยู่กลาง map นั่น ฉันว่าชีน่าจะโดนแล้วล่ะนะ อืม มันชื่อไหน อะไร Angel Angel นะ เออเออเออ
อะไรอ่ะ
อุ้ยเอาเอายูฮูโดนอีกละ
เออ ไปแล้วไม่เอาแล้ว
เอา เอายังไงเนี่ย ใครจะโดนต่อคะ เออ เยม่านะคะ เยม่ารับช่วงต่อเวอร์ เลิศช่วงนี้เยยูฮูได้จูคนแรกบ่อยมากนะ เออ <laughs> ไปทำอะไรมา ฮันเตอร์ดูชอบเนาะ เออ
จริงช่วงนี้ดวงราศีดึงดูดผู้ไม่หวังดี
<laughs> เออ อาจจะมีดาวอะไรมาโคจรทับกันหรือเปล่า
จริง
<laughs> ส่วนฉันชิลเลยนะคะ อืม งงค่ะ ยังไง โอ้ย แล้วเป็นแจ็ค skin จาก collab Angel อันนั้นด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่า Angel อะไรนะ แต่ Angel เออ
Angel of Death เหรอไม่รู้มั่ว
เอ้ย เออ อาจจะใช่หรือเปล่า <laughs> อาจจะใช่ อาจจะใช่นะ เออ คือมันเป็นอนิเมะที่สนุก
อาจจะเป็น Angel with Shotgun
<laughs> อีดอก อันนี้ก็ อืม แปลกๆนะคะ เราช็อตกันเลย จะไงอีนั่นโดนแล้วนะคะ อืม เหมือนเยแจ็คนี่ ถ้าจะไม่ผิดในในอนิเมะเนาะ ถ้าแบบเท่าที่ฉันดูแบบตัวอย่างมานะคะ จริงๆเนี่ย คือตอนแรกเหมือนนางจะเป็นคนดีป้าแบบช่วยเยสาวน้อยอะ คือไม่ใช่สาวน้อยสิ มันชื่ออะไรไม่รู้แต่แบบมันมา collab ในเกมเนี้ยมันเป็นสาวน้อยอะ ที่มันเป็นเด็กผู้หญิงอะ เออ เหมือนจะใจดีอะไรงี้ ที่แบบช่วยนางจากอีหมอโรคจิตเออยูฮูโดนชะ
โอ้
โดนนะคะ
ไม่ยืนอยู่ไหนก็ไม่รู้ชีวิต
<laughs> เออ ล่องหงล่องหนก็งั้นแหละเนาะ จะไง ฉันให้เยบาเมดไปช่วยนะคะ เออ โอ้อย่าบอกนะว่าชีโดนไล่อ่ะ กูไปก็ได้มา จะไปทันไหมเนี่ย อืม โอ้ไม่กอดนะฮะ รอ มาเดี๋ยวรีบวิ่งไปเลยค่ะทุกคน เออ นั่นแหละเหมือนแจ็คนางจะเป็นคนดีเนาะ คือนาง ถ้าจะผีนางมาช่วยเย มันจะ spoil ไหมเนี่ย กูพูดอะไรของกูวะ ไม่พูดแล้วดีกว่า เดี๋ยวมันจะ spoil เอ้า ยูฮู ไม่ให้กูฮิวเหรอ
อ้าวไม่เห็นว่ามึงเดินมากูจะดูฝั่งนู้น
<laughs> เอาเรสเลยล่ะ อะไรอ่ะ กูนึกว่ามันจะเอากู กูก็เผลอกดหมายมายากลไปแล้ว เอา Gardener Gardener tier B ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งแจ็คได้นะคะรอ โอ้ my god เรารีบหนีกันเลย อุ้ยเครื่องนี้ได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวรีบปั่นให้เสร็จเลยดีกว่า อืม โอเค เสร็จเรียบร้อย เครื่องระเบิดนะคะ รอ ว้าย แจ็คมา โอ้ย คนบ้านคนอื่นเขามีแต่แจ็คมา นี่แจ็คมานะคะ เอ้าโดนอยู่เหรอ ขี้โกง นี่ โอ้ย คือนางเห็นฉัน ฉันไม่เห็นนางอะ เฮ้ย เบื่อว่ะ อีแจ็ค skin เนี้ย หน้าอย่างเงี้ย เบื่อว่ะ เออ ไม่เห็นแล้วนะ แจ็คล่างต้น แจ็ค skin ม่วงอื่น ไม่มีละ มีแต่แจ็ค skin เนี้ย แล้วคือทุกคนเหมือนมีทั้งเซิร์ฟอะ คือเจอแต่คนเล่นแจ็ค skin เนี้ย เล่นแปดวีสองก็เจอแต่คนเล่น skin เนี้ย เล่นธรรมดาก็เจอแต่คนเล่น skin เนี้ย เล่น rank ก็เจอแต่คนเล่น skin เนี้ย คือแจ็คเหมือนไม่มี skin อื่นให้เล่นแล้วอะ เหมือนทุกคนแบบพอ collab อีแองเจิลนี่มาทุกคนแบบระดมกันซื้อทั้งเซิร์ฟอะ เออ แต่ตอนนั้น ตอนนั้นเหมือนฉันมาไม่ทัน เป็น feel กึ่งทันกึ่งไม่ทัน คือแบบมาทันนะแต่ไม่ค่อยได้เล่น แบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรอย่างงี้ พอตอนนั้นไม่สนใจ เพราะตอนนั้นไม่รู้ว่า collab อะไร เออ แบบเรา collab เห็นไม่สวยด้วย มีแต่ skin แบบไม่สวยอะ เออ ก็เลยไม่ไม่ได้สนใจที่จะเล่นนะฮะ รอ แต่ว่าถ้าตอนนั้นเล่นเนี่ย แล้วถ้าแบบฉัน ถ้าฉันไม่ได้มองโบ collab เนี่ย ฉันคิดว่าฉันอาจจะเติมเก็บตังค์เติม skin แจ็คนะ เพราะว่าก็ยอมรับว่าสวยจริงนะ แม้ว่าฉัน เอออาจจะเริ่มรำคาญมาละในตอนนี้เนาะ อืม ตัวอีแจ็คเอ้ยพามาทันไหมทันอยู่ อ๋อไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะ มันวิ่งไวมากทุกคน ฉันจะตายแล้วอ่ะโอ้โห มันง้างเคียวสับฉันเลยนะคะ อืม โอ้โห คือแบบ น่ากลัวมากๆค่ะ รอ โอ้ยฉันตายแล้วอ่ะ โอ้ย เมื่อเออ แล้วเมื่อเช้าคลิปที่ฉันไปอัดยายเฮ้ยอะไรนะ กูจำไม่ได้ละยายแม่งู ฉัน boost ไมค์ตอนตอนตาสุดท้ายแกคือมันดังมากเว้ย คือใครใส่หูฟังอย่าลืมลดนะคะ ไม่รู้บอกทันไหม แต่ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแม่งูอย่าลืมไปลดเสียงหูฟังนะคะ ตอนท้ายคลิปเนาะ อืม คือแบบ ช่วงที่พูดปกติมันก็เสียงเบาๆปกตินี่แหละ คือทุกคนก็น่าจะเร่งเสียงดูไง พอสักพักฉัน <laughs> ช็อต boost ไมค์ฉันเอาปากไปใกล้ไมค์แล้วแบบบูมเลยนะคะ คือ range เสียงคือต่างกันชัดเจนนะ ใครใครใส่หูฟังก็น่าจะมีหูแตกนะคะ เออ ก็อาจจะทำให้คนปิดคลิปช่วงนั้นไปเยอะเลย แต่ฉันก็ทำใจแล้วล่ะนะ อืม เพราะว่าฉัน boost มาอย่างนี้ล่ะ ฮ่าฮ่า มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เลิศเลิศ จะไงจะไง จะไงเยม เยบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์คนสักเล่น skin นี้ก็เยอะนะ อืม skin summer เนี่ย skin summer ของยาย ของยายบาร์เมดฉันก็มองโบนะฉันว่าก็ ไม่ไม่ค่อยสวยโดนใจฉันเท่าไหร่ฉันก็เลยไม่ไม่ได้ซื้อนะ อืม แต่ว่าอยากซื้อของนอตันนะ ปีหน้าฉันวางแผนซื้อของนอตันอยู่เพราะว่าเท่โดนใจนะฮะรอ
อืมเสี่ยวนะ <laughs>
อืม <laughs> เจงเอาไปเล่นแปดวีสองอะไรเงี้ยฟินฟินเห็นคนเล่นเยอะนะไม่ว่า skin จะดูเชยแต่ว่าแบบ ก็อยากเก็บอยู่ดีนะฮะเออ ส่วนซัมเมอร์โจเซฟที่มาปีนี้เนี่ยอู้ฉันมองโบอ่ะฉันฉันว่ามันสวยนะ
เดินอยู่ข้างหลังอยู่ในมาตรงนี้นะไวเหลือเกิน
แต่ไม่ชอบ อุ๊ยอุ๊ยมึงกำแพงถล่มแล้ว
เออใครมาโดดเยอะแยะว้ายฉลองเลย
<laughs> เจอไงเจอไงอุ๊ยอีแจ็คหายตัวอีดอกงงเลยค่ะอยู่ไหน อืมอืมอืมว้าย ตายแน่ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ยังไงเออ จบอืม แจ็คไม่ติด tier นะคะมาม่า คิวแจมคืออะไรวะคิวแจม คิวดำเหรอ <laughs> คิวแจมอะไรอย่างงี้เออ โอ้ยวันนี้เล่นกีตาร์เนี่ยดูก่อนนะคะอืม Pass Record Pass Record โอ้ อ๋อเล่นสี่ตานะคะดู <laughs> แพ้สามเสมอหนึ่ง ตลกนะคะเออมาเดี๋ยวมาเก็บดีดัชั่นรีวิวกัน จะเป็นยังไงเนาะโดยรวม overall ก็ ก็แย่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเราได้แต้มเมื่อวานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะเยอะเลยล่ะนะอืม ก็เลยทำให้วันนี้ก็ใช้ชีวิตง่ายหน่อยนะคะรอ อืมเดี๋ยวมาดูอันดับ Magician ตอนนี้ ตกมาที่แต้มแปดร้อยหกสิบเจ็ดนะคะติด top สองจุดเจ็ด เนาะเมื่อวานเราติด top สองจุดหกหล่นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับนะคะก็ นิดเดียวนะอืมเดี๋ยวเล่นชนะตาหนึ่งก็ขึ้นเหมือนเดิมละนะคะเรา โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ sorry ด้วยนะคะที่คลิปสั้นเช่นเคยเพราะว่าเราการเตรียมตัวการเตรียมแบตของฉันเนี่ยมัน มันไม่ทันนะคะต้อง sorry จริงๆเราก็เลยต้องมาเล่นกันแบบ a little bit เนาะเพราะว่าฉันกลัวมันเกิดเหตุ accident กลางทางนะคะแบตหมดวุบไปเลยอย่างนี้ มันจะจบไม่สวยเอาเนาะเรา โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงขนาดนี้เลยนะไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เออ เออ เออโอ้อีนั่นก็ปิ้งไก่นะคะเอ้ยปิ้งไข่ ทอดไข่เทาเหอะเออปิ้งไข่กูงง
พี่ค่ะ
<laughs> เออ